โอเคก็สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมาสอนการปา smoke นะครับ Lineup ใหม่ในการบุกเข้า A ด่าน Mirage ครับ เริ่มต้นก็เป็นจุดแรกนะครับ ซี ที เอาหน้าชิดเส้นนี้ครับ แล้วก็เล็งปลายสุดของไม้นี้ครับ กดปา smoke ค้าง กระโดดปาครับ ต่อไปก็เป็นการปาไปในส่วนของ Stair ครับ มาที่ตรงนี้ครับ ชิดเสานี้ แล้วก็เล็งมุมนี้ครับ เอาด้านขวาของสัญลักษณ์เนี่ย ชิดมุมพอดีครับ กดปาเลยครับ โอเค ต่อไปก็เป็นการปาไปหน้า Connect ครับ มาจุดเดิมนะครับ หน้าชิด แล้วก็เล็งที่เส้นนี้ครับ เล็งตรงกลาง ขยับไปด้านซ้ายครับ กดปาเลยครับ โอเค ต่อไปก็จะเป็นผลลัพธ์นะครับ เมื่อปาพร้อมกัน ซี ที แล้วก็ Stair ตามด้วยหน้า Connect ประมาณนี้ครับ